เอาละครับ คุณผู้ชมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะฮะในเกมที่มีชื่อว่า My Story นะครับผม Mansion Makeover ซึ่งในวันนี้ตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมานะฮะประตูก็ได้เกิดเสียขึ้นมานะครับ ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรเสียทุกวันแหละ เราก็เลยจะได้มาซ่อมประตูอีกแล้วนะครับ ก่อนจะไปนอนก็ได้ซ่อม วันนี้ก็ได้ซ่อม นี่มันวันซ่อมประตูแหละ โอ้ หุยอะไรอ่ะ ผสมผสาน สว่านและระเบิดผสมผสาน ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น หุย ผสาน เป็นระเบิด หมดแล้วแหละ ได้เล่นแค่นี้เอง นิดหน่อย เชอโคตรเซ็งเลย อะไรก็ไม่รู้ ให้เล่นนิดเดียวเองโอ้ เออ ระเบิดปากคูเรียบร้อย เกือบ นะเราจะซ่อมประตู ประตูเหรอ แบบไหนดีอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาประตูแบบนี้ดีกว่าแหม ประตูใหม่นี้ดูดีมากเลยนะเนี่ย ผิดเสียง จริงครับคุณผู้หญิงและดูเหมือนว่าค่อนข้างแข็งแรงด้วย มาดูกัน อืมประตูบานใหม่ทำบันไดเก่าๆเหล่านี้ดู โดดเด่นได้อย่างน่าเจ็บปวด <laughs> ไปซ่อมกัน ซ่อมอีกแล้ว มาครับ เปลี่ยนบันได หัวใจกับเสียงเพลง กลับได้ อีกห้าครั้ง อีกสามครั้งเท่านั้น เอ๋ <laughs> เกือบ เกือบไปแล้ว เอ๋ ทำได้ดีมากแต่เพชรน้อยจังเพชรนี่มันต้องมีที่เอาไปซื้อเด็ ทำมันซ่อมบันได บันไดเราเอาสีนี้เลย ไป สวยครับ ตอนนี้บันไดดูใหม่เอี่ยมเหมือนกันแล้ว ทำให้ฉันอยากขึ้นไปชั้นบนและชื่นชมทั้งห้อง ขึ้นไปชั้นบน ได้ฤกษ์เปิดงานแล้ว วิวสวยมากเลยอะ <laughs> อะไรของคุณ คุณโอเคไหมครับคุณผู้หญิง อาเฟรดนายต่างหากที่จะโดนไอ้นี่ทับหัวไม่ใช่ฉันนะ ฉันโอเคอาเฟรดแต่ฉันต้องติดตั้งราวจับให้เร็วที่สุด <laughs> โหอุตส่าห์ได้บันไดใหม่มา อยู่ดีๆราวจับก็พังครับ อะไรก็ไม่รู้ มาอะไรเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไรวะ อาหารเหรอ อ๋อ เอโต อ๋อ ต้องทำให้มันลงสุดๆ โอเคได้ เอาแล้วกระถางไอ้เนี่ย ผมจะได้กระถางสีเขียวจากไหนเนี่ย อ๋อ กระถางไหนก็ได้เหรอ โอเค ได้อยู่ เย้ เสร็จ ทำได้ดีมาก ขอบคุณครับ นี่คือสามค้อนสำหรับคุณ สามค้อนทำอะไรอ่ะ เอาค้อนมาทำอะไรครับ ซ่อมบ้านเหรอ ชัวร์เลย เอาค้อนซ่อมบ้าน ราวกันตกสวยๆเพื่อความปลอดภัย เอาว่ะ ตอนนี้ชมวิวได้อย่างสบายใจแล้ว <laughs> แต่ห้องที่เหลือดูแห้งแล้งไปหน่อยนะ เปลี่ยนประตูอีกละ แหม วันเปลี่ยนประตูแห่งชาติ ได้เวลา เปลี่ยนประตู อันนี้ต้องเอาถ้วยผักหกอัน ได้ครับ ใช้ค้อนทำอะไรอ่ะ เคลียร์บล็อก อ๋อ เคลียร์บล็อกเดียวใช่ไหม มันก็สมควรแหละ เออ ลงเรียบร้อย อันนี้ไวกว่านี่หว่า แต่เราจะไม่ใช้ค้อนพร่ำเพรื่อฮะ เรามีแค่สามอันเองอะ เอาไว้ตอนจวนตัวจริงๆแล้วกัน คุยกับใครวะเนี่ย โอ้โห เอ๋ ต้องใช้ค้อนจริงเหรอเนี่ย ไม่มั้ง ทำไงมันก็ไม่ได้อะ ไม่ได้ครับ คือมันอาจจะมีวิธีอะ เออ นี่ไง เออ มา <laughs> ไม่ต้องใช้ค้อน เป็นไงล่ะ เราโคตรเก่งเลย ไม่ต้องใช้ค้อนครับ เพราะว่าผมเซียนมาก มาซ่อมประตู วันซ่อมประตูแห่งชาติ เอาแบบประตูแบบนี้แหละนะ ประตูสีขาว คุณเลือกประตูที่ดูทนทานนะครับ เข้ากับห้องได้ดีทีเดียว ฉันก็คิดเหมือนกันเป็นเรื่องปกติที่นักออกแบบภายในจะต้องแน่ใจว่าสิ่งต่างๆเข้ากันได้ดี แต่มันยังรู้สึกว่างเปล่า อะไรอ่ะ อยากได้ของตกแต่งเหรอ ฉันสามารถวางตู้ได้ เรามีเฟอร์นิเจอร์สำรองไหม อัลเฟรด เราไม่ได้โชคดีเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตาม ผมยินดีที่จะโทรหา Pie and Pilla ให้คุณ โอ้ ฉันรัก Pie and Pilla ฉันจะจัดการเองถ้าคุณไม่ว่าอะไรอ่ะนะ แน่นอนครับคุณผู้หญิง Sir Madam Sir you sir can ใช่ แน่นอนมันดูดีมาก โหมดชิรุง โหมดชิรุง Pie and Pilla มาเพื่อช่วยเหลือพวกเขามีสิ่งที่เราต้องการและสามารถส่งมอบได้ทันทีเลย ฉันไม่ควรเสียเวลาในขณะที่รอคนอื่นมาเรื่องของตกแต่งสำหรับผนังนี้กัน แหม เรื่องของตกแต่งผมนี่เซียนเลยครับ แขวนของตกแต่ง บูสเตอร์ เฮ้ย ผักรวมมิตร เราจะทำให้มันผักรวมมิตรได้ไงครับ อ๋อ มันจะ อุ๊ย ได้ผักรวมมิตรมาแล้ว อย่างนี้ก็ต้อง กระทืบ เอาว่ะ โคตรไว ไวจัดๆ มาดูกันว่าเราจะเอาอะไรมาตกแต่งบ้านได้นะฮะ มาดูกันมีอะไรบ้าง อืม ภาพเหรอ ผมชอบสีเขียวอ่ะ เอาสีเขียวหน่อยแล้วกัน เออ มีต้นไม้ในบ้าน การตกแต่งผนังควรเสริมด้วยวอลเปเปอร์ ฉันชอบเมื่อสีต่างๆเข้ากันได้ดี ถูกต้องเลยครับ เฮ้ย ไอ้หมอนี่ คนจากพิวล่า อืม เป็นแมนชั่นที่น่าอยู่มาก เหมือนของพ่อฉันเลย เฮ้ มีใครอยู่บ้านไหมครับ มีใครอยู่ไหม น่าจะเป็นคนส่งของ สวัสดีครับ สวัสดีฉันว่าตู้ฉันน่าจะอยู่นี่นะ อันที่จริงพวก เราเอาลงจากรถตู้แล้วนะครับ คุณช่วยฉันวางตรงนี้ได้ไหม ขอบคุณ เขายังไม่ตอบตกลงเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเธอหมายถึงฉัน ฉันไม่ใช่คนส่งของ ไม่นานนะ เพิ่มตู้ ได้เวลาติดตั้งตู้แล้ว เรียบร้อย จบด่านครับ เออ ทำได้ดีมาก ตราบใดที่ผมยังใช้บล็อกไม่หมด ผมก็จะทำได้ดีมาก อะไรอ่ะ กระปุกออมสิน เคลียร์เลเวลเพื่อสะสมเพชร extra และเติมกระปุกออมสิน เฮ้ย ออมสิน เรามาทำกระปุกออมสินดีกว่า เย้ กระปุกออมสิน ออมเพชรครับ ออมเพชรทวีโชค ตอนนี้เรามีเพชรในคลังแล้ว เย้ ออมเพชร เพิ่มตู้ข้างประตู เอาสีไหนดีอะ ผมว่าอยากให้สีขาวอ่ะ มาฮะ เหมือนสิ่งที่ ฉันมีอยู่ในใจ นี่คือเหตุผลที่ฉันรัก พายแอนด์พิลล่า โอ้ คุณคิดว่าอะไรทำให้พายแอนด์พิลล่าพิเศษเหรอครับ พวกเขาใช้วัสดุที่ดีและมีการออกแบบที่ไม่เหมือนใคร แต่ใช้งานได้จริง ขอบคุณครับคุณผู้หญิง นี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับคุณครับ นี่คือดอกเดซี่แอฟริกัน พวกเขาสวยมาก ฉันจะใส่ ให้ตู้ใหม่นะ ตกแต่งเป็นไงล่ะ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ ขอโทษที่ ฉันฟังชื่อคุณไม่ทัน เขาก็เลยบอกแล้วล่ะ เรียกผมว่าโรเจอร์ครับ โอเคต้องไปแล้ว ยังต้องส่ง เดลิเวอรี่ อีกมากมายเลยทีเดียวเชียวนะ นี่คือการ์ดของผม หากคุณต้องการอะไร อย่าลังเลที่จะตด ตดอะไรวะ ติดต่อผมนะครับ ตดต่อ ไม่เคยเจอคนส่งของที่มีนามบัตรเลย เขาเป็นเจ้าของหรือเปล่า ฮะ ผู้ช่วยทนายความ ไม่รับได้ไหม อ่า รับรับรับ เอ่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีผมทีมนะ เพื่อบอกให้คุณรู้ว่าเฮเธอร์และผมกำลังเดินทางไปที่แมนชั่น พบกันเร็วๆนี้นะ ไม่นะ แขกกำลังมาแล้วห้องโถงยังไม่เสร็จเลย บางทีพรมทางเข้าดีๆ น่าจะพอช่วยได้ แล้วก็ของตกแต่งโถงกลางดีๆด้วย คุณอีกห้า move เท่านั้น คุณต้องเร่ง ทำลาย bubble แล้วนะครับ เร่งมือเลยครับ เหลือหนึ่ง move มา ผมจะ mission fail mission fail แล้วครับ โอ้ย อ่ะไปต่อไปต่อ ขออีกห้า move ผมเชื่อว่าผมทำได้ป่ะ ทำไม่ได้ หืม นี่ไง มาแล้ว <laughs> เออไปต่ออีกแค่อันเดียวเองขอละ ใช้ค้อนเลยไหม ใช้ค้อนเลย ทุบนี่แน่ <laughs> ใช้ค้อนทุบไปเลย <laughs> ออมทรัพย์ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยแชร์ ไปต่อ ใช้ของไปเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้ เออ ได้เวลา สร้างของตกแต่งห้องโถง เอาอะไรดีอะ เฮ้ยตู้ปลาก็สวยเอาตู้ปลาดีกว่า เออจุดศูนย์กลางจะดึงดูดความสนใจทุกคนเมื่อเข้ามาถูกต้องเลย ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันจึงต้องมีความสง่างาม เฮเธอร์และทีมหน้า ทีมน่าจะอยู่ที่นี่แล้วแต่ฉันยังรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไป ฉันรู้ประตูยังดูว่างอยู่เลย เพิ่มดอกไม้ให้กับประตูครับ ดอกไม้อยู่ไหน ขอดอกไม้หน่อย ทำมัน คราวนี้ผมจะ อุ้ยระเบิด อ้าวมีระเบิดเพิ่มมาให้ก็ดีสิครับ ถึงเวลาที่เราจะใช้ระเบิดในการปากคูม ไหนโผล่ตรงไหนโผล่ตรงนี้ก็ปากคูมได้ทีเดียว ทีเดียวได้ถึงสอง ไอเทมไม่มีแล้วเหรอ โคตรเซ็งเลย ฝั่งนี้ยังไม่ นี่ไงเสร็จละ โหยทำไมเป็นแนวตั้งกันเนี่ยอยากเอาแนวนอนจังครับ ทีนี้ก็มาฝั่งนี้ ไม่ยากไม่ยาก เอ๊ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย มันไม่มีแนวไอ้นี่ให้ผมแหละ โคตรเซ็งเลย อุ้ยเดี๋ยวอีกห้ามูฟ ชิบหายแล้ว เอ่อ นี่ไงระเบิดปากคุ้มเรียบร้อย เย้ ออมทรัพย์ ออมทรัพย์หมู ออมทรัพย์หมู <laughs> ไหนเอาอะไรมาตกแต่ง หน้าบ้านได้บ้าง มีอะไรตกแต่งไหมครับ อุ้ย เอาดอกสีนี้เลย สีแดงเรียบร้อยดูดีขึ้นมากไม่มีดอกไม้ถูกต้องเลย มาดามแขกของคุณมาถึงแล้วครับ อย่าเสียเวลาคุณผู้หญิง ฉันจะเริ่มอ่านพินัยกรรม ได้เลยเฮเธอร์ ตามความประสงค์ของคุณเอพริลความเป็นเจ้าของของ mansion นี้จะถูกแบ่งเท่าๆกัน ระหว่างคุณกับมิสเตอร์ลีโอใครวะ อะไรนะ คุณจะต้องรับผิดชอบดูแลคุณลีโอและต้องอาศัยอยู่ในที่อสังหา อสังหานี้กับเขา การปฏิเสธจะทำให้มรดกของคุณสูญเสียไปนะ นอกจากนี้คุณต้อง renovate mansion ใหม่ทั้งหมดภายใน สี่สิบห้า วัน การไม่ทำเช่นนั้นจะทำให้สูญเสียมรดกของคุณไปด้วย renovate ทุกวันอยู่แล้ว สี่สิบห้า วัน ฟังดูเป็นไปไม่ได้ แต่เรา renovate ทุกวัน นี่เป็นการสรุปเนื้อหาของพินัยกรรม คุณมีเวลาถึงพรุ่งนี้เช้าเพื่อแจ้งให้ทราบว่าคุณยอมรับเงื่อนไขเหล่านี้หรือไม่ ทีมเราต้องไปกันแล้ว เออใช่ เข้าใจละ ไม่น่าเชื่อ ป้าเอพิวคิดอะไรอยู่เนี่ย ไม่ ฉันไม่ควรพูดแบบนั้น ฉันแน่ใจว่าเธอหวังดีและให้ ทางฉันทิ้งชีวิตเก่าๆของฉันไว้ข้างหลัง ตอนนี้เราจัดการกับ mansion ไปก่อน ฉันแค่ต้องการเพิ่มการตกแต่งเล็กน้อย ทำให้มีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้น ได้เลย มา เพื่อให้เป็นชีวิตชีวา เราจึงจะต้องใส่ bubble ทำลาย bubble กับถ้วยผักอร่อย อีกสาม move ได้อยู่มั้ง ได้อยู่แหละ ได้อยู่พอดีเลย เอาว่าใช้ move อย่างคุ้มค่า <laughs> ได้หนึ่งพันหมูแล้ว หนึ่งพันเพชรได้หมูออมสิน มาห้า ลูกกวาดสาม สำหรับคืน วันที่หนึ่งได้รับค้อน เย้ เสร็จแล้ว แสงไฟแสนสวยเมื่อแสงแดดส่องเข้ามา ควรมีกระถางต้นไม้ อยู่ขอบหน้าต่าง และที่นี่ฉันจำได้ว่าเมื่อก่อนมีชาร้อน และหนังสือ นี่ เรียบร้อย มาดามขอโทษที่รบกวน แต่คุณควรหยุดพักสักครู่นะครับ พูดถูกแล้วอัลเฟรด มันดึกแล้ว ฉันจะเข้านอนและตัดสินใจวันพรุ่งนี้นะ เฮ้ นอนอีกแล้วครับ นอนตลอดเวลา อะไรวะเนี่ย ถ่ายรูป เย้ ถ่ายรูปเก็บไว้ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ หวังว่าการนอนหลับฝันดีจะช่วยรู้สึกดีกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ค่อยๆ คล้อยหลับไป โอเคครับทุกคน วันนี้เราก็ <laughs> ฝัน <laughs> ฝัน มีเวลา สิบห้า นาทีในการเก็บข้าวของแล้วออกจากที่นี่ เดี๋ยวอย่าฝันอย่างนี้สิ อะไรกันนะ คุณลีโอตัดสินใจว่าไม่ชอบคุณ และไม่สามารถรีโนเวทให้เสร็จสิ้นได้ทันเวลา <laughs> โอเคครับ เรามาต่อกันในวันพรุ่งนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน See you later Goodbye ครับผม